กราบสวัสดีครับผมพบกับผมออฟเช่นเคยนะครับในรายการโดนหรือไม่โดน รายการที่จะมาพรีวิวของเล่นของสะสมหลากหลายชนิดนะครับและสำหรับของเล่นของสะสมที่ผมจะนำมาพรีวิวในคลิปนี้นะครับนั่นก็คือ Hot Toys ชื่อเขาอ่านว่าอะไรเนี่ย Wenwu ผมขออนุญาตเรียกว่า figure เฮียเหลียงกันแล้วกันนะครับผมเพราะว่าเป็นชื่อที่คุ้นปากมากกว่านะครับผมก็คือเป็นตัวละครจากเรื่อง Shang-Chi นั่นเองนะครับผมไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะอ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาพรีวิวกันต่อเลยนะครับ เพราะว่าเมื่อตะกี้เพิ่งพรีวิว Shang-Chi เนี่ยไปสดๆร้อนๆเลยนะฮะสำหรับราคาเปิดให้พรีออเดอร์สำหรับ figure เฮียเหลียงเนี่ยอยู่ที่ 8,220 บาท เท่ากันกับตัว Shang-Chi เลยนะครับผมเท่ากันเลยเป๊ะๆนะครับผม ทีนี้เรามาดูกันว่าของที่เขาให้เนี่ยมันแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหน และตัว figure เองเนี่ยมันมีจุดเด่นอะไรที่แตกต่างกับของตัว Shang-Chi บ้างนะครับผมมาเราก็จะใช้เรียกว่าวิธีการเช่นเดิมนะครับผมก็คือเข้าไปที่เว็บไซต์โชว์ก่อนเพื่ออ่านรายละเอียด แต่ว่าตอนนี้รูปยังไม่มานะครับผมรูปเนี่ยน่าจะมาวันพรุ่งนี้นะครับน่าจะมาวันพรุ่งนี้เสียดายเหมือนกัน คือถ้าไม่ติดว่าใจร้อนว่าจะต้องทำคลิปให้มันแบบทันด่วนในวันนี้เนี่ยจริงๆทำพรุ่งนี้ work กว่า เพราะว่าภาพมันจะมาครบและแบบคมชัดไงแต่ไม่ได้ฮะข่าวเรามันจะต้องสดมันจะต้องใหม่นะฮะของออกนะครับในช่วง มกราคมถึงมีนาคมปี 2023 นะครับก็รอกันไปอีกปีกว่าๆนะครับเหงือกแห้งเลยนะฮะ สำหรับตัวนี้นะครับอะไรเนี่ย Throughout my life the Ten Rings gave our family power นี่ โอเคมาเดี๋ยวมาดูกันนะครับ Authentic and Detailed Likeness of Tony เหลียงนะครับผมโทนี่เหลียงก็คือชื่อของเหลียงเฉาเว่ยนั่นเองนะครับเฮียเหลียงของเรานะครับ แล้วก็ newly developed head sculpt อันนี้ไม่ต้องห่วงเพราะว่าทั้ง figure ของชางชีและก็ figure ของเฮียเหลียงเนี่ยเป็นตัวละครที่ Hot Toys ไม่เคยทำออกมาก่อน เพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยว่านี่คือหัวปั้นใหม่แน่นอนนะครับผม Black Color Short Hair Sculpture approximately ความสูงราวๆ 28 เซน เอ๊ะ เหมือนจะเตี้ยกว่าชางชีไหมใช่ไหมชางชีเหมือนจะ 30 เซนป่ะที่ผมเพิ่งพรีวิวไปเมื่อกี้ แล้วก็ body with over 30 points of articulation ตัวนี้มีจุดขยับมากกว่า 30 จุดนะครับ แล้วก็ one pair of interchangeable forearms ว่า โอ้ย อ่านไม่ออกแล้วเนี่ย ก็คือแขนที่ มีตัว rings นะครับผมก็คือตัวแหวนของเขาเนี่ย เรียกว่าเป็นกำไลได้ไหมที่แขนที่มีกำไลเนี่ยติดอยู่ ซึ่งกำไลตัวนี้เนี่ย มันจะ สะท้อนไฟ black light นะครับผมก็คือ luminous reflective effect นะครับ ไม่ได้มีไฟ แต่ว่าสะท้อนแสงไฟ black light นะครับ แล้วก็เป็น non detachable ไม่สามารถถอดออกได้ แสดงว่าไอตัวกำไลหรือตัวแหวนเนี่ยไม่สามารถถอดออกจากแขนได้นะครับ แล้วก็มี nine pieces of interchangeable hands นะครับ มีมือมาให้เปลี่ยน 9 มือ ก็โอ้โห ผมว่าลายนี้มือมาให้เปลี่ยนเยอะมากเลยนะครับ เพราะว่า อาจจะเป็นเพราะว่าหนังเขาออกเป็นแนวแบบหนังแบบจีนกำลังภายในหน่อยเนาะเออมันจะต้องแบบมือมันต้องวาดลวดลายหน่อย อย่างของชางชีเขาตั้ง 10 มือ ไอ้นี่ก็ 9 มือนะครับ โอ้โห เยอะจริงๆ costume นะครับ one black color undervest with ตึ๊ดมีบอกอะไรไหม burgundy strips ไม่มีนะครับ ไม่มีบอกเรื่อง วัตถุดิบเรื่องวัสดุนะครับ ว่ามันทำมาจากอะไร Accessories นะครับ one pair of translucent blue color ring power using effect accessory attachable to forearm. The rings are specially applied with luminous reflective effect เฮ้ยหลังๆ Hot Toys ก็เล่นง่ายเหมือนกันนะฮะ เหมือนเขารู้ว่า Black Light เนี่ยมันใช้งานได้ เขาก็เอาการแบบใช้ Black Light เนี่ยมาทดแทนการเปิดไฟไปซะหมดเลยนะครับ ถามว่ามันดีไหม มันก็สะดวกในแง่ที่ไม่ต้องมาใส่ถ่าน เล่นไฟเปิดสวิตช์ แต่ในความเห็นผมนะ ยังไงเนี่ย การที่ใช้ Black Light เนี่ย มันก็สู้กับการเปิดไฟจากถ่านไม่ได้นะ ความสว่างมันก็ผิดกัน แล้วก็วิธีการเล่นมันก็คนละแบบกัน อันนี้แล้วแต่คนชอบก็แล้วกันนะครับ เออ แล้วแต่คนชอบ และก็มองอีกนัยหนึ่งก็คือ ผมว่าเป็นการลดต้นทุนด้วยนะครับ คือทำระบบไฟเนี่ยน่าจะต้องเพิ่มต้นทุนมากกว่า การที่ทาสีให้มันแบบสะท้อนแสง UV backlight อะไรอย่างนี้นะ แล้วก็ one pair of translucent blue color ring power attacking effect accessory อันนี้เหมือนกัน attachable to forearm and fist แล้วก็apply with luminous reflective effect นะครับ เหมือนกัน แล้วก็ one Shang-Chi power restrain blue color effect accessory แล้วก็ a specially designed figure stand with movie logo and character nameplate นะครับ แล้วก็ นี่นะครับเขามีดอกจัน 2 ดวงไว้บอกว่า luminous reflective effect can be activated by UV blacklight torch not included ก็คือไอ luminous reflective effect เนี่ย จะใช้งานโดย ต้องใช้แบบมีเขาเรียกว่านะไฟฉาย blacklight เนาะซึ่งเขาไม่ได้แถมมาให้ อันนี้ต้องไปหากันเอาเองนะครับ ย้ำไม่มีมาให้นะครับ ไปหาเอาเองไอตัวไฟฉาย blacklight นะครับ ซึ่งหาซื้อไม่ยากหรอก สั่ง Shopee เอาก็ได้นะ ไม่กี่บาท อ่ะโอเค มาเดี๋ยวเราไปดูกันที่ Facebook กันดีกว่านะครับผม เออ เดี๋ยวเรามาดูกัน เฮ้ย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวผมขอไขข้อข้องใจก่อน คือตัวละคร character ของ เฮียเหลียงเนี่ย ความสูงอยู่ที่ 28 เซนใช่ไหม เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ ย้อนกลับไปดูของช้างชีหน่อย ชางชีหน่อยนะครับว่า ความสูงเขาอยู่ที่เท่าไหร่ อยู่ที่เท่าไหร่นะ 30ชัวร์แล้วว่าตัวชางชีเนี่ยสูงกว่าเฮียเหลียงนะครับ เออ สูงกว่า โอเค เดี๋ยวเราไปที่แฟนเพจ Facebook นะครับ ของ Hot Toys มา เดี๋ยวเรามาดู figure เฮียเหลียงกันต่อ นี่เริ่มมาก็โชว์เลย หน้า อันนี้อาจจะไม่ใช่รูปที่โชว์หน้าเขาแบบชัดเจนมากขนาดนั้นนะครับ แต่บอกไว้ก่อนเลยว่าเหมือนนะครับ นี่โอ้ย โคตรเหมือนนะอย่างกับเฮียเหลียงมาเอง expression นิ่งไหมนิ่ง แต่ผมแอบมองว่าเหมือน expression จะดีกว่าตัวชางชี อาจจะด้วยความที่ว่าชางชีเนี่ยเขาทำหนังตาตกไว้ค่อนข้างเยอะทำให้ expression มันทื่อมาลื้อทื่อไปหน่อยแบบเฉยไปมาก แต่ของตัวเฮียเหลียงเนี่ยหนังตาเขาไม่ได้ตกขนาดนั้นนะครับ แล้วก็แววตามันดูมีชีวิตชีวากว่านะครับ ก็เลยทำให้ expression นิ่งไหมนิ่ง แต่ดูดีกว่าของตัวชางชีสำหรับผมนะ ผมว่า expression ดูดีกว่าของตัวชางชีหน่อยนะครับ คือหน้าเนี่ยมันจะออกแบบว่ามันอยู่ที่การจัดมุมผมรู้สึกนะ มันจะมองว่าอย่างดูมุมเนี้ยเหมือนเฮียเหลียงแอบแบบ นิ่งปนยิ้มยิ้มหน่อยๆ แต่ถ้าจัดมุมดีๆ ก็อาจจะดูเป็นหน้าเข้มๆได้ มันทำให้ผมนึกถึงหัวของ Marty McFly Back to the Future ภาค 2 คล้ายๆอย่างนั้นเลย คือจะดูเป็นหน้ายิ้มก็ได้ จะดูเป็นหน้าขรึมๆก็ได้ เออ มันอยู่ที่การจัดมุมนะครับ เนี่ย เฮ้ยผมว่าได้ว่ะ ผมว่าได้นะครับ ผมว่าได้เลยนะ ในเรื่องของหัวปั้นดีเลย เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันเรื่องของชุดดีกว่าว่าชุดเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ น่าเป็นห่วงเท่าของตัวชางชีหรือเปล่านะครับ นี่เราได้เห็นชุดกันแบบเต็มๆแล้ว โอ้ภาพก็เบลอเบอร์นะ โอเครองเท้าเนี่ยผมว่าพลาสติกขึ้นรูปชัวร์ๆนะครับ กางเกงน่าจะเป็นผ้านะครับ แต่มีส่วนที่ผมมองว่าตรงสนับเข่าเนี่ยคล้ายๆ ไม่ยางก็หนังเทียมนะครับ เออ คล้ายๆนะฮะ ตัวเข็มขัดดูเหมือนจะเป็นพลาสติกนะครับ ตัวช่วงเข็มขัดตรงนี้ ผมว่านะชุดนะ ดีไซน์ชุดอ่ะ อันนี้เอาเฉพาะดีไซน์กันนะ ผมชอบมากกว่าของตัวชางชี อ่ะโอเค สีสันไม่ฉูดฉาด ใช่ถูกต้อง แต่ผมว่าชุดมันเท่กว่าของตัวชางชีมากเลยนะ แล้วก็ตัวกำไลที่ถูกยึดติดไปกับตัวแขนเลยใช่ไหมเขาบอกว่า non detachable เนาะเออ แล้วก็หน้าถ้ามองมุมนี้จะเห็นเลยว่าเหมือนเฮียเหลียงยิ้มแบบชัดเจนมากนะฮะ เออเออ ตัวเสื้อเนี่ยผมมองว่า texture มันผสมกัน ยืนพื้นน่าจะเป็นผ้า แต่น่าจะมีแซมพวกหนังเทียมตามแขน ไม่ก็ยาง ซึ่งผมมองว่าตรงนี้น่าเป็นห่วงนะครับ ตรงนี้น่าเป็นห่วง เออ โอเค อ่ะ เดี๋ยวไปดูรูปต่อไป เฮ้ยเชดโด เฮ้ย เฮ้ย เอฟเฟกต์สวยมากนะฮะ คือมันเอาเอฟเฟกต์มาคุมท่อนแขนเลยนะ แล้วก็เนี่ยเห็นเป็นตัวแหวนเนี่ย มันแบบมันวิ่งอะ่ะ เฮ้ย ผมว่าเอฟเฟกต์สวย สวยจัดเลยนะ สวยจัดเลย ทีเนี้ยต้องมาขึ้นอยู่กับว่าตัว part เอฟเฟกต์เขาว่าทำเป็นพลาสติกอ่อนหรือว่าแข็ง โดยส่วนตัวผมอยากเชียร์ให้มันเป็นออกแนวแข็งๆหน่อย เพราะว่าถ้าทำเป็นพลาสติกอ่อนอ่ะ มันไม่สามารถยืนแบบยืนให้มันแข็งๆ นิ่งๆ อย่างนี้ได้ มันจะย้อย อันนี้ประสบการณ์ส่วนตัวนะ เพราะว่าผมเล่น part เอฟเฟกของ Hot Toys มาหลายอันมาก อันไหนที่เขาทำเป็นพลาสติกแบบอ่อนๆเนี่ยย้อยแบบมันจัดท่าไม่ได้เลย มันจัดทรงไม่ได้เลย มันจะดูไม่ดีเลย อันนี้คาดหวังว่าให้เขาทำออกมาเป็นแข็งๆหน่อยนะ มันจะได้แบบยืนแบบ อยู่ทรงแบบนี้ได้นะครับ ซึ่งโหโคตรเท่เลยอะ และยิ่งเป็นเฮียเหลียงอะคือเฮียเหลียงทำอะไรก็เท่ ผมบอกเลยเป็นผู้ชายที่เท่มาก อันนี้ขอนอกเรื่องนิดนึง ตอนผมอยู่รัสเซีย ผมมีเพื่อนจีนอยู่หลายคนนะครับ ก็คือได้รู้จักกับเพื่อนที่เป็นคนจีนหลายคน ผมถามเขาว่าดาราโปรดเขาคือใคร เขาบอกว่าเหลียงเฉาเว่ย ผมบอกจับมือเลย เหมือนกัน <laughs> เหมือนกันนะฮะ คือมันเป็นดาราโปรดของเขาจริง ๆ นะฮะ แบบ เขาเป็นคนที่หล่อและเท่มากๆ ทุกกระเบียดนิ้ว ยิ่งแก่ยิ่งเท่ อันนี้พูดเลยกล้าพูดเลยนะ นี่ หน้าเขาดูเหมือนผู้ใหญ่ใจดีนะ แบบพอมาดูมุมนี้นะ แล้วท่อนแขนอะไรเงี้ยแบบ ปั้นเป็นเส้นเลือดสวยมากเลย ชุด ตรงเนี้ยเราได้เห็นรายละเอียดชุดแบบชัดๆหน่อยนะ texture ตรงเนี้ย ผ้า แต่ไอ้ที่เป็นริ้วๆตรงเนี้ย ที่ตรงแขนตรงอะไรเงี้ย ผมกลัวว่าจะเป็นหนังเทียม ผมกลัวว่าจะเป็นหนังเทียมไม่ก็ยาง ซึ่งตรงเนี้ยผมบอกเลยนะทำใจได้เลยว่าอนาคตพังแน่นอนนะครับ อนาคตพังแน่ แต่สำหรับผมนะ มันพังเนี่ย มันยังดูไม่ เขาเรียกว่าไง ไม่น่าเกลียดแบบของตัวชุดชางชี เพราะว่า ด้วยความที่โทนสีชุดเนี่ย เขาออกไปแนวแบบชุดแบบ ออกแนวแบบน้ำเงินน้ำเงินดำดำทะมึนทะมึนหน่อย เวลาพวกนี้เวลามันแตกลอกอ่ะ ผมว่ามันดูไม่ค่อยออก สมมุตินะ สมมุติเลยนะ แบบสมมุติว่ามันลอกไปทั้งแผงทั้งแขนเสื้อทั้งตรงอกเลยเนี่ย มันก็ยังดูไม่ค่อยน่าเกลียดในความเห็นผมนะ ในความเห็นผมนะ แต่ถามว่ามันพังไหมผมว่ามีสิทธิ์ที่จะพังสูงนะครับ ชุดนี้ เนี่ยโอ้โห ตายเลยว่ะ ตายเลยอ่ะ เอาจริงๆนะ ผมอยากถ่ายพรีวิวแบบเห็นหน้าผมมากเลยนะทีเนี้ย คือผมโคตรฟินเลยอ่ะ คืออันนี้ผมบอกเลยนะ นี่เป็นหัวที่ดีมาก มาก ๆ เลย ถ้าสมมุติ Final Product ทำออกมาได้อย่างนี้นะ ผมบอกเลยทั้งตัวชางชี ทั้งตัวเฮียเหลียงเนี่ย เป็นหัว top top ของ Hot Toy อีกหัวนึงเลยสำหรับผมนะ ทั้งตัวชางชีและก็ตัวเฮียเหลียงเลย ทั้งคู่เลยนะครับทำออกมาได้ดีจริง ๆ แต่แอบให้ของเฮียเหลียงดูนำหน่อยในเรื่องของ expression ที่ดูดีมากกว่า แต่ก็ไม่ได้ดีแบบมากขนาดนั้นนะครับ คือ expression มันก็ยังนิ่งอยู่แหละนะครับ แต่ดีเลยนะ ดีเลย เนี่ย ผมดูรูปนี้นะทีแรกนะ เอาจริง ๆ นะ ตอนที่มีน้องคนหนึ่งเนี่ย เขาส่งรูปมาให้ผมใช่ไหมตอนที่ผมเพิ่งตื่นมาเลยเนี่ย ผมนึกว่ารูปถ่ายจากคนจริง ๆ อันนี้ไม่ได้เวอร์ นี่ขนาดผมเล่น Hot Toys มาประมาณหนึ่งแล้วนะ เรียกว่ามีแค่ไม่กี่ตัวที่ทำให้เรารู้สึกว่า โอ้โห อย่างกับคนจริงนะ ตัวนี้เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ ทั้งชางชี ทั้งเฮียเหลียง ผมให้เลย 2 ตัวนี้นะครับ หวังอย่างเดียวคือหวังให้ Final Product ออกมาไม่ drop จากนี้มากนะครับ นี่โหย โหยเอฟเฟกต์แบบ part effect เฮียเหลียงจัดเต็มมาก สังเกตดูนะว่าของเฮียเหลียงเนี่ยไม่กักเลยนะ ไม่มีดอกจันมาบอกว่าเดี๋ยวจะมี accessory มาในเร็วๆนี้อะไรอย่างนี้ไม่มีนะครับ ก็คือที่เราเห็นทั้งหมดเนี่ย ก็คือของที่จะมากับเฮียเหลียงเลยนะครับ นี่ดูดิโคตรเท่สวยมาก หุย หุยอันนี้หุย เฮ้ยเอาเรื่อง แต่อันนี้อย่างที่ผมบอกไปต้องระวัง เพราะว่าถ้าพลาสติกไม่แข็งจริงเนี่ยผมว่าย้อย หรือถ้าตั้งโชว์ไว้นานๆมีโอกาสที่มันจะงอนะครับ ก็คือตัวแหวนเนี่ยด้วยความที่มันทำยาวมากๆเนี่ย อาจจะงอและก็ตก อาจจะทำให้ไม่สวยได้นะครับ ผมมองว่าไอ้พลาสติกตัวเนี้ยไอ้ part effect เนี้ยน่าเป็นห่วงเหมือนกันนะครับ คือถ้ามันย้อยลงมันก็ไม่สวยถูกไหมฮะ เวลาโชว์เราก็อยากให้มันตั้งๆอย่างเงี้ย แต่ผมไม่คิดว่ามันจะตั้งอยู่ขนาดนี้ได้นานนะ มันน่าเป็นห่วงเหมือนกันสำหรับ part effect ตัวนี้ แต่ถามว่าแถมมาดีไหมดี ถ้าผมถ่ายรีวิวนะ ผมถ่ายอันเนี้ยสวยเลยสวยเลยนะครับ แต่ถ้าถามว่าผมมาตั้งโชว์ระยะยาวผมจะตั้งโชว์งี้ไหมคงไม่นะฮะ มันน่าเป็นห่วงนะครับ นี่เนี่ยพอมามุมเนี้ยรู้สึกว่าดูเข้มนะเฮียเหลียงดูเข้มขึ้นมาเลยอ่ะ คือถ้าแบบมุมกดหน้าหน่อยอ่ะเห็นไหมหน้ามันก็จะดูเข้มไปอีกแบบหนึ่งนะ โอ้ยโอ้ยผมชอบนะฮะผมชอบเลย ป๊าด เรื่องการขยับผมว่าไม่แพ้ชางชีผมว่าไม่แพ้นะครับผมว่าขยับได้พอๆกันนะครับเพียงแต่ชางชีรู้สึกว่าจะโชว์แบบดูอลังการมากกว่านะฮะโชว์แบบเรื่องจัดท่าเนี่ย โอ้โหตายแล้วว่ะ part effect นี้ผมขอบอกก่อนนะโคตรน่าเป็นห่วงเลยเพราะว่าสังเกตดูที่มือเฮียเหลียงจับนะครับ part effect เนี่ยมันเป็นแค่เส้นบางๆเล็กๆแล้วลองดูตรงที่ยาวๆตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นแบบเส้นหนาๆหน่อยอ่ะผมบอกเลยย้อยแน่นอนย้อยแน่นอน ย้อยผมว่าย้อยนะครับมีโอกาสที่มันจะย้อยตกเหี่ยวลงข้างล่างสูงนะครับสูงแต่ถามว่าแถมออกมาแล้วมันสวยไหมมันสวยนะครับแต่ในเรื่องของการเล่นจริงเนี่ยน่าจะต้องเป็นห่วงนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าปี 2023 เนี่ย Hot Toys เขาจะทำออกมาเป็นยังไงนะครับมันอาจจะไม่ย้อยอย่างที่ผมพูดก็ได้แต่ถ้าเอาจากประสบการณ์ที่ผ่านมาบอกเลยว่าโอกาสที่มันจะย้อยลงเนี่ยสูงนะครับผม เนี่ยจะให้มันตั้งตรงเนี้ยผมว่ายากนะครับมันอาจจะได้ในระยะแรกๆที่เราเอามาเล่นแต่ถ้าตั้งโชว์นานๆผมว่ายังไงก็ย้อย นี่สวยว่ะสวยเลยนะฮะแม้ว่าจะห่วงเรื่อง texture ริ้วๆตรงหน้าอกและก็ตรงแขนก็ตามแต่ผมมองว่าถ้ามันจะเละมันก็เละนั่นแหละนะครับก็ต้องรับสภาพมันแบบ 4-5 ปีข้างหน้าเนาะอาจจะเหนียวอาจจะเละได้ นี่ เท่เท่ทั้งคู่นะฮะ เท่ทั้งเขาเป็นพ่อลูกกันใช่ไหมนั่นแหละเท่ทั้งพ่อทั้งลูกเลยนะครับแต่ว่าเฮียเหลียงกินขาดอยู่แล้วแน่นอนผมติ่งเฮียเหลียงผมต้องอวยอยู่แล้วนะครับ สังเกตดูว่าการจัดท่าของชางชีเนี่ยคือจะไปสุดมากแต่ของเฮียเหลียงก็ไม่แพ้นะฮะคือถ้าให้ตีต่างนะตอนนี้figure เฮียเหลียงอาจจะขยับได้ไม่สุดเท่าชางชีแต่ผมว่าเท่าที่เป็นเนี่ยอยู่น่าพอใจแล้วน่าพอใจแล้วนะครับ นี่นะครับ character ของเขาซึ่งชื่ออ่านว่าอะไรก็ไม่รู้ Wenwu หรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจ accessory ถามว่าเยอะไหมนับเป็นชิ้นเนี่ยไม่เยอะเลยครับแทบจะมาตัวเปล่าๆเลยแล้วก็ไปโดดเด่นเอาจริงๆเนี่ยที่ part effect ซะมากกว่านะครับคือ part effect เนี่ยจัดเต็มมากแล้ว part effect ทำออกมาได้สวยมากแต่ในแง่ของการเล่นจริงเนี่ยผมยังเป็นห่วงอยู่อันนี้พูดกันตามตรงเลยนะแบบพูดกันแบบตรงๆเลยแบบเหมือนเพื่อนกันเลยว่า น่าเป็นห่วงเรื่อง part effect ที่มันอาจจะย้อยลงในแทบจะเกือบทุกๆชิ้นเลยนะครับมันไม่น่าจะโฮได้แข็งตรงขนาดนั้นนะครับก็ต้องมาดูกันว่าเป็นยังไงแล้วก็เรื่องวัสดุชุดยังน่าเป็นห่วงอยู่นะครับยังน่าเป็นห่วงอยู่แต่สำหรับผมนะถ้าไม่ได้คิดเอาจะไปซ่อมอ่ะถ้าไม่ได้คิดเอาไปซ่อมเลยนะ แล้วก็ปล่อยให้มันลอกไปเนี่ยผมว่ามันก็ยังดูดีอยู่ถ้าเทียบกับตัวชางชีเองถ้าเกิดชุดมันพังไปเนี่ยผมมองว่ามันจะดูน่าเกลียดกว่าด้วยสีของเขาที่มันฉูดฉาดด้วยนะผมมองว่าของเฮียเหลียงจะดูมีภาษีมากกว่านะครับผมณตอนนี้นะผมไม่คิดเยอะเลยนะครับสำหรับราคา pre-order 8,220 บาทสำหรับ figure เฮียเหลียงเนี่ย ผมขอให้อยู่ที่ โดนนะครับผมโอ้โหให้อยู่ที่โดนเลยอันนี้พูดจริงนะครับคืออ่ะโอเคจะหาว่าอวยเฮียเหลียงก็ได้แต่งวดนี้ Hot Toys ทำดีจริงนะครับผม ทำดีจริงนะครับในแง่ของ accessory ด้วยความที่แบบชางชีมันยังไม่เผยออกมาเนาะก็ยังมองว่าชางชีดูมีภาษีมากกว่าในเรื่องของ accessory ที่น่าจะเยอะและจัดเต็มกว่าแต่ก็ไม่แน่หรอกที่มันปิดอยู่4ช่องอ่ะเผลอๆก็จะเป็น part effect แบบที่เฮียเหลียงมีนั่นแหละเดาๆนะอันนี้เดาๆนะอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะครับคือถ้ามองในแง่นั้นเนี่ยตัวชางชี accessory เยอะกว่าแต่ความเท่เฮียเหลียงเท่กว่านะครับทั้งชุดด้วยคือต่อให้ไม่ใช่หัวเฮียเหลียงก็ตามถ้าสมมติ character นี้ไม่ได้เล่นโดยเฮียเหลียงนะชุดก็เท่กว่าชางชีอยู่ดีนะครับผมประมาณนี้ประมาณนี้นะครับแต่ถ้าให้ผมแนะนำนะจัดคู่ได้จัดคู่เหอะผมรู้สึกว่าถ้ายึดจากภาพ pre-order เป็นหลักเนี่ยภาพตัวต้นแบบ prototype เป็นหลักเนี่ยผมยังมองว่าเป็น figure ที่ทำออกมาได้ดีในแง่ของจุดขยับ accessory แล้วก็งานปั้นหัวที่ผมมองว่าแบบโอ้โหเด็ดขาดมาก Hot Toys เอาอยู่มากๆและเป็นหัวที่ดีเรียกว่าดีติด top top ในใจผมเลยถ้าไม่ติดเรื่อง expression นะถ้า expression ดีกว่านี้จะให้แบบเต็มเพดานเลยแต่ว่าอันนี้ยังขาดเรื่อง expression อยู่นะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันโอเคสำหรับการพรีวิวของผมก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับเรียกว่าฟินฟินนะครับทั้งตัวชางชีเองแล้วก็ตัวเฮียเหลียงเองฟินจริงๆก็เดี๋ยวมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับจะเป็นคลิปอะไรนั้นก็เดี๋ยวมาคอยดูกันนะครับก็น่าจะเป็น ถ้าให้ผมเดาเร็วๆนี้เลยนะ น่าจะเป็น Mysterio Hot Toys Mysterio นะครับ น่าจะมีรีวิวมาให้ชมกันเร็วๆนี้นะครับ ยังไงก็ฝากติดตามชมกันด้วยนะครับผมเอาละขอตัวลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย